เรื่องผีผีขนคิงลุกจุกรู้จุกกรู ลินดาเป็นหญิงสาววัย ยี่สิบห้า ปี ที่มีชีวิตเรียบง่าย แต่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เธอต้องเผชิญกับฝันร้ายซ้ำๆ ที่รบกวนจิตใจเธออย่างรุนแรง ทุกคืนเธอจะฝันเห็นบ้านร้างเก่าๆ หลังหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ ตัวบ้านเป็นไม้สีซีด ทรุดโทรมผนังมีรอยผุพัง หลังคามีช่องโหว่ หน้าต่างทุกบานแตกละเอียดและมีผ้าสีขาวปลิวไสวอยู่ภายใน ในฝัน เธอจะถูกดึงดูดให้เข้าไปในบ้านหลังนั้นเสมอ แม้จะกลัวจนตัวสั่น แต่ก็ไม่อาจต้านทานแรงดึงดูดนั้นได้ เมื่อก้าวเข้าไปในบ้าน บรรยากาศจะยิ่งเย็นเยือกและเต็มไปด้วยกลิ่นอับชื้น เธอจะเดินสำรวจไปตามห้องต่างๆ ที่เต็มไปด้วยฝุ่นและหยากไย่ ภาพสุดท้ายที่เธอเห็นก่อนจะสะดุ้งตื่นทุกครั้ง คือภาพเด็กผู้หญิงคนหนึ่งยืนหันหลังให้เธออยู่กลางห้องโถงกว้าง ผมยาวสลวยสีดำปกคลุมใบหน้า และชุดเดรสสีขาวที่เปรอะเปื้อนดิน ลินดาพยายามเล่าเรื่องฝันร้ายนี้ให้เพื่อนเพื่อนฟัง แต่ทุกคนก็บอกว่าเธอคงคิดมากไปเอง และให้ลองพักผ่อนให้มากๆ แต่ฝันร้ายนั้นยังคงตามหลอกหลอนเธอทุกคืน จนเธอเริ่มรู้สึกหวาดระแวงและนอนไม่หลับ วันหนึ่ง ลินดาขับรถกลับบ้านหลังจากเลิกงาน เธอตัดสินใจขับรถไปตามเส้นทางใหม่เพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรติดขัด และทันใดนั้นเอง ภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าก็ทำให้เธอแทบหยุดหายใจ เรื่องราวของลินดายังไม่จบแต่เท่านี้ โปรดติดตามตอนต่อไป เป็นยังไงบ้างครับขนคิงลุกกันไหมครับ แล้วเจอกันใหม่จุกรู้จุกกรู